นี่เห็นเห็นไหมเห็นแจ้ง เห็นแจ้งถึงขนาดที่ว่า แม้แต่ความดีความอะไรที่ปรารถนากันนักถ้า ถ้าเห็นแจ้งแล้วจะเห็นว่าโอ้มันเป็นความทุกข์มีลักษณะความทุกข์คือ เปลี่ยนแปลงไปตามเหตุตามปัจจัย พอไปยึดถือเข้ามันก็กัดเอาเพราะมันเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุตามปัจจัย เพราะมันไม่เป็นไปตามความประสงค์ของเรา เนี่ยการเห็นแจ้งเป็นอย่างนี้ ไอ้ความรู้น่ะเด็กๆไปที่โรงเรียนมันก็รู้มันก็รู้มันจดในสมุดก็ได้ความรู้ แต่มันก็ไม่มีความรู้สึก มันยังไม่มีความรู้สึกอย่างสันทิฏฐิโก ต่อมามันก็มีความรู้สึกอย่างสันทิฏฐิโกในเรื่องนั้น มากเข้ามากเข้ามากเข้าก็ แจ้งออกไปหมดเห็น รอบด้านเลยเห็นรอบตัวรอบด้านว่า มันเป็นอย่างไร อย่างนี้มันมากกว่าความรู้สึกเขาใช้คำว่าเห็นแจ้ง ขั้นตอนนี้ขั้นตอนเห็นแจ้งนี่คือการสำเร็จประโยชน์ ในการศึกษาหรือการปฏิบัติธรรมะโดยวิธี ของธรรมะ ไม่ใช่วิธีในโรงเรียน ไม่ใช่วิธีคำนวณโดยเหตุผลของนักปรัชญา ในเรื่องวิธีการปรัชญาหรือลอจิกนั่นมันมันมันเห็นแจ้งไม่ได้นะ แม้แต่รู้สึกก็ก็จะไม่ได้มันจะเป็นความรู้เท่านั้นเองเป็นความรู้ที่ถอด รูปออกมาจากการ การใช้เหตุผล การคำนวณด้วยการใช้เหตุผล พวกฝรั่งผมไม่ใช่ไม่ใช่จะดูถูกเขามันมันติดอยู่ที่นี่ มันมาติดอยู่ที่นิยมความรู้ที่ออกมาจากการใช้เหตุผลที่เขาเรียกว่าระบบปรัชญาวิธีคิดอย่างปรัชญา แล้วมันก็ติดอยู่ที่นี่มันเห็นแจ้งไม่ได้มัน มันรู้สึกก็ยังไม่ได้ มันไม่มีความรู้สึกด้วยจิตใจ แต่มีการสรุปเอาเป็นความรู้ด้วยการใช้เหตุผลด้วยการคำนวณด้วยเหตุผล มันก็ติดอยู่ที่นี่ เขามุ่งจะศึกษาธรรมะ อย่างปรัชญากันทั้งนั้นนะ เราช่วยเขาไม่ได้เพราะเหตุนี้ เพราะว่าธรรมะของเรามันไม่ใช่ สิ่งที่จะใช้กับวิธีการอย่างปรัชญา ใช้วิธีการอย่างที่เป็นความรู้สึกแก่ใจเป็นความเห็นแจ้งโดยตรงเกี่ยวกับใจ เรียกว่าไม่มีไอ้การใช้เหตุผลไอ้ reasoning reasoning อย่ามาใช้กับไอ้ ธรรมะ ในขั้นที่เป็นความรู้สึก หรือเป็นความเห็นแจ้ง Calculation การคำนวณ มันเป็นปรัชญา ในอินเดียเขาเรียกสางขยะสางขยะ การคำนวณ calculation ก็ดีการใช้เหตุผลคือ reasoning ก็ดี ไม่อาจจะมาใช้กันได้ครับ ไอ้ธรรมะที่จะเป็นสันทิฏฐิโกมันไม่สันทิฏฐิโกได้ มันสันทิฏฐิโกไปตามเหตุผลทีนี้เหตุผลมันผิดได้มันก็เลย ยุติไม่ได้ นั่นเรายังไม่อาจจะช่วย พวกที่ ติด เฮโรอีนปรัชญา ผมใช้คำค่อนข้างจะสบประมาท เฮโรอีนปรัชญา ที่เขาติด ปรัชญาติดคุณค่าของปรัชญานะ มันก็เท่ากับติดเฮโรอีนของเด็กๆติดเฮโรอีน มันละยากมันถอนยาก จึงชะงักงันกันอยู่เดี๋ยวนี้ไม่เข้าถึงตัว ธรรมะ แล้วผมก็สงสัยอยู่เหมือนกันนะถ้าว่าไปพูดอย่างนี้ที่เมืองฝรั่ง จะถูกไล่เตะกลับมาก็ได้ สอนให้ได้สอนให้สำเร็จ ผมจึงไม่คิดจะไป เราเห็นว่าเขาเมา ปรัชญากันนะ เอาละวันนี้ผมไม่มีอะไรพูดมาก ไม่ได้พูดตัวธรรมะอะไร โดยตรงแต่พูดว่าขอให้สังเกตดู พฤติของจิต จิตพฤติพฤติของจิต process ของจิต มันจะเป็นชั้นๆกันอยู่อย่างนี้ เรามาถึงชั้นไหน แล้วทำไมคนธรรมดาเขาจึงไม่สนใจ เพราะคนธรรมดาเขาอร่อยอยู่ด้วย ความอร่อยทางอายตนะนู่น ความเพลิดเพลินทางตาทางหู ที่เป็นที่ตั้งของกิเลสนะเขากำลัง อร่อยกันอยู่ คือไปหลงใน สิ่งเคลือบ ของเคลือบของความทุกข์ ความทุกข์ มันก็เคลือบไว้ด้วย เหยื่อ คือความอร่อย ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้น ทางผิวหนัง กระทั่งในทางจิตใจเองที่ต้องแยกออกมาที่ส่วนหนึ่งมาจิตใจที่มาอยู่ มาอยู่ใกล้ๆมาอยู่เนื่องๆกันกับกับกายนี่ จิตใจชนิดนี้ต่ำมากอะมาอยู่ กับกายมาเป็นรับใช้ร่างกายซะมากกว่า ไม่ใช่จิตใจของสติปัญญา เดี๋ยวนี้เพื่อนของเพื่อนมนุษย์ของเราเนาะก็ไปหลงอยู่ใน ความอร่อยอร่อยตาหูจมูกลิ้นกายใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็เรื่องเพศ เรื่องกามารมณ์เรื่องเพศ เพื่อนเพื่อนของคุณที่เขาเรียนเขาเรียนมาจากเมืองนอกเมืองนามา ปริญญายาวเป็นหาง เขาหวังอะไร เขาไม่เคยรู้เรื่องนิพพานก็ไม่ได้หวังนิพพาน เขาหวังไอ้สูงสุดทางไอ้อร่อยของชีวิตอร่อยของชีวิต ไปไปมามาก็เรื่องกามารมณ์เรื่องเพศ เกียรติยศชื่อเสียงเงินทอง อำนาจวาสนาอะไรเอามาเป็นประกันประกันสำหรับจะ สมรสให้สูงสุด แต่งงานให้ พิจิตรพิสดารยังไง มันจะมีกันอยู่เพียงเท่านั้น ถึงเขาจะหาชื่อเสียงมาเขาก็หามาเพื่อเป็นบริวารของกามารมณ์ จนกว่าเมื่อเราจะแยกตัวเองออกไปได้จาก เสน่ห์ ของไอ้ อารมณ์อายตนะเหล่านี้ นั่นแหละเขาจึงจะหันมาทางธรรมะ ภาษาธรรมะเขาเรียกว่า เป็นธาตุเป็นธาตุของอารมณ์ เป็นธาตุของอายตนะ ตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยเป็นธาตุของตาหูจมูกลิ้นกายใจ เป็นธาตุของอารมณ์คือเป็นธาตุของรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ธรรมารมณ์ ทั้งหมดชีวิตจิตใจทั้งหมดมันมันมันจมอยู่ใต้นั้น นี่ก็จมโลกจมโลกอยู่ใต้โลก ถ้าเขารู้อย่าง ที่พูดกันมีความรู้มีความรู้สึกมีความเห็นแจ้ง ในสิ่งเหล่านั้นต่อสิ่งเหล่านั้นที่เขาเคยเคยหลงมันอยู่เขาก็โผล่ขึ้นมา จากอารมณ์พ้นอารมณ์พ้นอายตนะเรียกว่ามันอยู่ อยู่เหนือโลกแหละมันขึ้นมาเหนือโลกแหละเดี๋ยวนี้มันอยู่ใต้โลก มันจมอยู่ใต้โลก เพราะมันไม่ เห็นแจ้งเพราะมันไม่เห็นแจ้ง มันจะเห็นแจ้งยังไงอ่ะ เพราะความรู้สึกมันก็ยังไม่มี การศึกษาทิฏฐิโกมันยังก็ไม่มี มันจะรู้สึกยังไงอ่ะ เพราะความรู้ตามธรรมดาสามัญมันก็ยังไม่พอนี่ ที่มันเรียนอยู่ในความรู้ในรูปแบบธรรมดาสามัญมันก็ยังรู้ไม่พอ ฉะนั้นการศึกษาที่ยังไม่สมบูรณ์อ่ะมันทำให้มนุษย์ รู้จักปัญหาหรือรู้จักความทุกข์ไม่ได้นะ ดังนั้นเขาจึงไม่ได้แยกตัวออกมาจากปัญหาหรือความทุกข์ มันก็เลยจมอยู่ในกองทุกข์แล้ว อย่างรัดรึง มีนันทิราคะ ความกำหนัดด้วยอำนาจของความเพลิน เหนียวแน่นอยู่ในอารมณ์นั้นๆซึ่งเป็นความอร่อยอร่อยของเขาทางอายตนะ เอาละ ขอให้เข้าใจคำว่าความรู้ความรู้สึก ความเห็นแจ้ง สามคำนี้ให้ดีๆเสียตั้งแต่คราวนี้บวชมาได้กี่วันก็แล้วแต่ คอยมองเห็นในหลักสำคัญสำคัญอย่างนี้กันไปก่อนเถอะ ไอ้เรื่องตัวหมวดธรรมะนั้นไม่เท่าไรแล้วคุณไปเปิดหนังสือดูที่ไหนเมื่อไรก็ได้ แต่ว่าเรื่องอย่างนี้คุณจะหาไม่พบในหนังสือที่เขามีที่เขียนกันไว้แล้วมันจะไม่มี ขอให้ใช้ เวลาให้ตรงเรื่องให้ตรงจุด เวลาที่จะได้รับความรู้ชนิดที่ไม่มีในหนังสือ คุณก็ใช้ให้มันสำเร็จเลยสิ ไอ้ความรู้จะเปิดได้จากหนังสือเมื่อไรก็ได้แล้วผมก็ไม่ค่อยชอบพูดนะเรื่องอย่างนั้นนะ เพราะว่ามันมีอยู่ในหนังสือเพียงพอแล้ว นี่วันนี้พูดเรื่องคำเพียงสามคำว่าความรู้ความรู้สึกและความเห็นแจ้ง ขอให้ทุกองค์ไปพัฒนาไปพัฒนา คือให้มันดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น อะไรมันครบชั่วโมง พูดเกินชั่วโมงเอง คณะอัดเทปเขาต่อว่า มันยุ่งก็อัด ขอยุติการบรรยายวันนี้ ไว้เพียงเท่านี้ เอาไปทบทวนกลับไปถึงกุฏิแล้วทบทวนสิ่งที่ ได้ได้ฟังนี่ให้มันชัดเจน ให้มันแน่นแฟ้นให้มันแน่นอน ถ้าจดไว้ ได้ก็ดี ถ้าไม่จดไว้คิดว่าจำได้ผมคิดจะคิดว่าไม่เท่าไรจะเลือนหายไปหมด เพราะมันยังอีกมาก จะค่อยๆเลือนหายหรือฟั่นเฟือกันหมด ปิดประชุมแล้วนิมนต์กลับได้